ของใหม่ของใหม่
อ่าอันนี้อ่านแล้วใช่ไหม
อ่านแล้วอ่านแล้วถ่ายแล้ว
นี่คุณผู้ชม ครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรก สำหรับนี่อุปกรณ์ใหม่ของเรารับรองคราวนี้ไม่ตกแน่นอน นี่ ปิดกันปิดกัน
ร้อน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 
โอ้โหร้อนร้อนร้อน นี่
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรวะ
ตอนแรกนึกว่ากิ่งไม้หรือใบไม้ปักปักอย่างเงี้ย
นี่ คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ นี่คือการบินที่ผิดนะครับ เราเรามีต้นไม้อยู่ดู เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ นครนายกเหมือนเดิมนะวันนี้เรามาถ่ายปก โฟร์ Wheel ประจำเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เรามากับพี่หนึ่งครับแหมพี่หนึ่งคลิปที่แล้วไม่ได้ไปด้วย <laughs> ที่หยุดไปคือโรคจำถิ่นตอนนี้เรามาอยู่กับอะไรครับพี่หนึ่ง
ก็มี Hyundai Creta นะครับ
อ่า
แล้วก็ Haval Jolion
อ่า Jolion
แล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือว่า DFSK รอบนี้เข้ามากับ LPG ด้วย
อ่า
เป็นของแถมแถมมาจากโรงงานเลย
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาชมกันคร่าวๆก่อนแล้วกันก็อยากจะบอกว่าวันนี้เรามากับ Crossover SUV ที่ถือว่าน่าน่าสนใจมากนะ
อ่ะ
เนื่องจากว่าเนี่ยผมขับมาทุกคันแล้วอยากจะบอกว่า ผมมาชอบคันนี้
อืม
เจ้า Hyundai อะไรนะพี่หนึ่ง
Creta ครับ
เคีย Creta ซึ่ง ช่วงล่างมันดีมากเลยนะมันนุ่มนวลมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ มองตอนแรกมองเราเรานึกว่ารถเล็กใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่าดูจากไซส์แล้วเข้าไปนั่งรู้สึกว่า มันใหญ่นะ พี่หนึ่งพี่หนึ่งตัวถังเนี่ยมันมันถ้าเทียบกับ
อ้าว
Jolion หรือว่า DFSK อ่ะมันใหญ่กว่ากันไหม
ก็ถ้าดูมิติจริงๆก็ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
สำหรับ Creta ครับ
ทั้งสามคันเนี่ย ต่างกันอยู่ไม่มากไม่มาย
อืม
ประมาณสิบเซนเท่านั้นเอง
ไอ้ Hyundai นี่ใหญ่สุด Creta ใหญ่สุดปะ
อืมถ้าถามว่าใหญ่สุดไหมไม่
ไม่เหรอ
Jolion ใหญ่สุด
Jolion ใหญ่กว่าเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋องั้นแสดงว่าเขาน่าจะดีไซน์การออกแบบดีอ่ะเพราะว่าเขาไปนั่งข้างในอ่ะใหญ่ แล้วก็มองจากข้างหน้าเนี่ยมันข้างหน้าจะเป็นสันแบบตรงๆเลยนะ
อ่า อ่าฮะ
หน้ากระจังลงกระจังหน้าคือโดยรวมแล้วก็น่าสนใจมากอันนี้เป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชมที่ผมได้ขับเจ้า Hyundai Creta ก็ต้องบอกว่าประทับใจมาก คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า มันอาจจะ ไม่ตอบโจทย์คนวัยรุ่นอย่างผมเท่าไหร่ก็คือเครื่องยนต์เนาะ
อ๋อ
รู้สึกว่ามันอืดหน่อยเวลาออกตัวแต่ว่าเวลา kick down อะไรมันก็มานะ มันเป็นซี
อือฮึ
วี ที
ก็พ
ใช่ไหมเครื่องพันห้า
ันห้าร้อยซีซี
อืม
ร้อยสิบห้าแรงม้า
อ๋อสิบห้าแรงม้า
ใช่กำลังแค่นั้นก็
โอ้
อ๋อ พอวิ่งได้แหละ
แรงม้าน้อยเหมือนกันนะ
อ่ะ
แต่ก็
ก็
ก็ได้ความประหยัดนะ เมื่อกี้วิ่งมาก็อยู่ประมาณสิบห้าสิบหกโลลิตร
อืมฮึ
เมื่อกี้พี่หนึ่งขับฮุนไดมาใช่ไหมเอ้ยขับ Jolion มา
<laughs> Haval Jolion เหรอ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็ อย่างที่เขาเรียกดราม่ากันอยู่เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมว่าเป็นเพราะว่าสไตล์การขับมากกว่า
ครับ อืม
ถ้าอย่างผมอะผมขับ อ่าเน้นเขาเรียกว่าเน้นการใช้งานทั่วๆไปมากกว่าที่จะไปพอรถมันปื๊ดก็กดอย่างเดียว
อ่า ครับ
อันนั้นก็แน่นอนกินน้ำมันแน่นอน
อืม แต่ว่ารถถ้าในในทั้งสามคันนี้เจ้า Jolion มันไปเป็น Hybrid นะ
อ่า
ก็ได้คือถ้าอยู่ในเมืองอ่ะรถติดๆมันก็ไม่มีเครื่องยนต์ทำงานนะมันก็ประหยัดอยู่นะ แต่ว่าโอเคอะทางไกลเนี่ยอาจจะกินนิดหน่อย ถ้าเทียบกับ รถ Hybrid รุ่นรุ่นอื่น
ต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าว่าไอ้เจ้าสองคันเนี้ย
อืม อ่าครับ
เครื่องยนต์เพียวๆไม่มีเทอร์โบ
อ่า
ส่วนตัวนู้นน่ะ DFSK เนี่ยเขามีเทอร์โบมาให้เพราะฉะนั้น แน่นอนเรื่องของอัตราเร่งอ่ะมันความรู้สึกว่า
อัตราเร่ง
feel มันจะดีกว่า
อืม ก็ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์เนี่ยสามคันเนี้ยพี่หนึ่งคิดว่าคันไหนตอบสนองดีกว่ากัน
อืมขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์
อ่า
ถ้าอย่างสมมุติว่าตอนแรกตอนแรกหลายคนที่เลือก
ขับในเมือง
Jolion กับเหตุผลก็คือเพราะมันมี
ครับ
Hybrid
อ่า
มี Hybrid ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์
อ่า
Hybrid ก็คือมีมอเตอร์มาช่วยเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเราเร่งแซงในช่วงจังหวะที่มันลอยตัวไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันตอบสนองแรงมากกว่าเครื่องพันห้าธรรมดานะสังเกตดูได้ว่า
ครับ อ่า อืม อืม ใช่ใช่ใช่
มันมันแรงมัน sensitive มากกว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็ จริงๆ ไอ้เจ้าเจ้าเทอร์โบข้างหลังกับ DFSK อ่ะ Glory อ่ะก็ก็แรงนะ
อ่า แรง
ก็กดก็มาเลย
ใช่
ก็คือสามคันนี้โดยรวมอ่ะถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์เป็นรองอ่ะผมว่าน่าจะเป็นฮุนไดอย่างเดียว เพราะว่าไม่มีเทอร์โบพันห้าเฉยๆ
อืม
แต่คันนู้นเนี่ยมีเทอร์โบ ส่วนคันนี้เป็น Hybrid ก็มีไฟฟ้ามาช่วย
อ่าฮะ
ก็แตกต่างกันแต่ละคัน คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง ออปชั่นกับราคากันบ้างดีกว่าพี่หนึ่ง
อ่า
เราเราจะไม่พูดถึงหน้าตานะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ แล้วแต่คนอ่ะ
อือฮึอือฮึก็ก็
เออ แล้วแต่คนชอบอ่ะ
สองคันเนี้ยสองคันหน้าเนี่ยก็คือ
ครับ นี้
ฮุนไดกับฮาวา
ฮาวาว
สองคันนี้ราคาเท่ากันเลยอยู่ที่เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหเก้าเก้าเก้า
อ่า
ก็อันนี้ก็จะเป็นฮุนไดก็จะเป็นฝั่งเกาหลีอ่าเกาหลีใต้
อ่า
ไม่ใช่เกาหลีเหนือนะ
อือฮึ อ่ะ
<laughs> แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นจากจีนเนาะ
โอเค จากจีนนะโอเค
อืมก็ ก็แล้วแต่ราคาเท่ากันแต่ว่ารู้สึกว่า Jolion เขามีโปรโมชั่นเหรออย่างช่วงนี้
รถของแถมเยอะ
อ่า
อ่าพวกของฟังก์ชันต่างๆโปรโมชั่นเนี่ยแน่นอนว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ช่วงต้นๆอายุแล้วก็คือ
อ่า ครับ อ่า
มากลางๆแล้ว
ออกมาเป็นปีละ
อ่า
แต่ก็ก็ยังอายุน้อยอยู่นะแค่ปีกว่าๆเองมั้ง
อ้าว
เนาะ
ถ้าพูดถึงว่า
อืม
อายุน้อยสุดก็ต้องเป็น
เกียร์ต้าอืม
ฮุนได Creta ใช่ส่วนอันนู้นเนี่ยเขาก็มาไล่เลี่ยกับตัว Haval Jolion
ครับ
แต่เที่ยวนี้นี่เขา เสริมเรื่องของ อัตราอ่าความประหยัด
อ่า
หลายคนห่วงว่าน้ำมันช่วงนี้มันแพง
อ่า
เขาก็เลยใส่ LPG มาให้
เฮ้ยดีคุณผู้ชมดีโคตร
แล้วราคา ราคานี่
ราคาเป็นไงครับ
เอาเรื่องอยู่นะครับ
แพง
ถูกสิ
เฮ้ย
ถูกกว่ากันสองแสน
ทัวร์พรุ่งนี้สองแสนก็อยู่ประมาณเจ็ดแสนแปดเก้า
เจ็ด
เหรอ
แปดเก้าอ๋อโอเค ไม่ใช่เจ็ดเก้าเก้านะเจ็ดแปดเก้าโอเค
อ๋อเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ถูกต้อง
ได้ LPG ด้วย
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเขาจะมีเหมือนกับ service ทุกอย่างเลยใช่ไหมแบตเตอรี่
อืม
ก็เปลี่ยนให้คือขับอย่างเดียว
อ่า
warranty เครื่องยนต์อะไรกัน โอ้เกือบหลายอย่างนะยกเว้นยาง
อ่าก็เอาเป็นว่าถ้าเข้าไป
ยางผ้าเบรก นะ
service ก็คือพูดง่ายๆช่วงนี้ห้าปีฟรีหมดทุกอย่าง
อืม ก็ตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้ LPG ก็น่าจะรู้นะครับ ปกติเข้าปั๊มเขาควักแบงค์พันนะเดี๋ยวนี้ก็พันหนึ่งก็ไม่อยู่แล้วอ่ะมันต้องสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แต่ LPG อย่าลืมนะ
LPG ควักแบงค์ร้อยครับ
อ่า เอาแบงค์พันไปจ่ายเขาบอกว่า
เออ
เฮ้ย พี่เกินผมไม่มีเงินทอน
เออเออเอ้ยไม่อย่างนั้นไหมเอ้ยโอ้สุดยอดเอาละครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับเจ้าสาม Crossover SUV ที่เราเอามาถ่ายปกกันครับส่วนใครอยากรู้รายละเอียดว่าใครรุ่นไหนจะประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ตอนเร่งเบรกยังดียังไงโปรดติดตามในนิตยสาร
ถูกต้อง
โฟร์ Wheel นะครับฉบับเดือนกันยายนนะครับปีปีนี้สองพันสิบห้าสำหรับครั้งนี้เดี๋ยวขอตัวไป
อ่า
ไปถ่ายปกต่อดีกว่า
อ่า
อ่ะพี่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ลอง ดี เอฟ ไม่ใช่เหรอ ลองสักหน่อยไหม
ลองหน่อยก็ได้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปลอง DFSK ก่อนละครับไปครับ โหภายในต้องบอกว่าเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกว่ามันหรูขึ้นนะ อ๋อนี่ครับเนี่ยเขามี trim ใหม่เป็นลาย Kevlar เดิมไม่ใช่สีเนี้ยถ้าจำได้นะ แล้วก็วิทยุวิทยุที่เป็นแบบจอแบบนี้คล้ายๆกับรถญี่ปุ่นบางค่าย ก็มีเหมือนเดิมมาตรวัดเหมือนเดิมอ๋อมีติดตั้งนี่ครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นสวิตช์แก๊สอยู่ตรงนี้ LPG แล้วก็ถังแก๊สเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับ เขาเอาไว้ใต้ท้องรถเพราะว่ารถคันนี้ ยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถ แต่ว่าอันนี้คือเอายางอะไหล่ออกแล้วก็ติดถังแก๊สเป็นถังโดนัทนะครับ แต่ ไม่มียางอะไหล่นะคุณผู้ชมก็ต้องใช้แบบ ปั๊มลมปะยางเอานะครับ ก็โดยรวมก็น่าสนใจคันนี้เจ็ดที่นั่งด้วยลืมบอกไปตอนแรกคือทั้ง Haval Jolion กับ Creta Hyundai เนี่ย เป็นรถห้าที่นั่งแต่คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งคุณผู้ชมโคตรคุ้มในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ติด LPG ด้วยอย่างที่บอกคือจ่ายเนี่ยแบงค์ร้อยเติมแก๊สเต็มถังนะครับแล้วก็วิ่งระยะทางก็พอๆกับน้ำมันนะแต่ราคาถูกกว่าเยอะ น่าสนใจมาก เอาละเดี๋ยวขอลองหน่อยสิ ออกตัวรถฟรีหน่อย โอ้โห ยากสุดคือถ่ายรูปพี่หมีใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
เนี่ยครับเนี่ยแหละมันต้องมุมดีด้วยอะไรเงี้ยแสงต้องลงหน้าโห
เอ่อเมื่อกี้เราดูคุณวแนทกับลุงหนึ่ง นะครับกูรูรถยนต์เนี่ยเขา review ไปแล้ว คราวนี้มาดูกันว่า เหตุผลของ ปกเดือนกันยายนปีนี้ทำไมถึงต้องเป็น Crossover SUV สาม คันนี้นะครับคอนเซปต์แรกที่เราคิดไว้จริงๆมันจะมีอยู่สี่แต่เนื่องจากว่าตัว เอ็ม จี เนี่ยพอดีว่าตัวตัวรถเนี่ยเขา ขายดีมากเขาส่งไม่ทัน เราก็เลยได้มาสามคันสามคันเนี้ยนะครับภายใต้คอนเซปต์ที่คิดก็คือภายในงบหนึ่งล้านบาทนะครับคุณซื้ออะไรได้บ้าง ก็จะมีอย่างที่เราเห็น Hyundai Creta เอ่อ Haval Jolion แล้วก็ DFSK Glory ห้าหกศูนย์ LPG ซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยเขาใส่ถัง LPG มาให้จากโรงงานเลยนะครับก็แต่ละคันก็จะมีความคุ้มค่าที่แตกต่างกัน นะครับรายละเอียดของการทดสอบนะครับเดี๋ยวรอติดตามจากผลดาต้อนนะครับ